ท่านเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับของความเป็นคนจีนทั้งหมด ท่านเป็นผู้นำระดับโลกที่มีการวางตัวเรียบง่ายขณะเดียวกันเนี่ยท่านมี power อยู่ข้างในที่ทำให้รู้สึกว่าท่านของจริง
คนไทยเราเองมีไม่กี่คนหรอกที่มีโอกาสได้พบกับผู้นำสูงสุดของจีน ก็คือท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง อยากจะให้เล่านิดนึงครับว่าประสบการณ์ที่ไปเจอในครั้งไหนบ้างอย่างไรครับ
คือผมมีโอกาสได้เจอท่านหลายครั้งนะครับถ้าพูดถึงครั้งแรกเลยเนี่ยตอนที่ผมเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับตอนที่ถูกเชิญไปเป็นกรรมการสภาที่ปรึกษาการเมืองจีนหรือเป็นสวจีนเมื่อแปดปีที่แล้วเป็นการประชุมที่มหาศาลาประชาคมสสแล้วก็สวจีนนะครับ สี่พัน กว่าคนประชุมโดยที่เราเป็นตัวแทนของสวต่างชาตินะครับและท่านก็นั่งห่างไปประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ เมตรสมัยนั้นเองเนี่ยมีท่านมีท่านหลี่เค่อเฉียงแล้วก็รัฐมนตรีทั้งทั้งหมดอันนั้นเป็นครั้งแรกที่พบกับท่านนะครับซึ่ง มันก็เป็นความประทับใจในครั้งแรกนะครับที่ได้เจอภาวะความเป็นผู้นำท่านเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดึงดูดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างนึงว่าท่านเป็นผู้นำระดับโลกที่มีการวางตัวเรียบง่ายคือท่านเองเป็นคนที่ไม่มีพิธีตรองขณะเดียวกันเนี่ยท่านมี power อยู่ข้างในที่ทำให้รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าท่านของจริง
ไอ้ที่มีเขาพูดกันว่ามีออร่า
นะครับ ออร่าของท่านชัดเจนมาก จากนั้นก็มีโอกาสได้พบท่านหลายครั้ง มีโอกาสได้สัมผัสมือท่านในครั้งหนึ่งที่ผมเป็นตัวแทนประเทศไทย จำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นผมเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงแนวร่วม มีการเชิญตัวแทนจากหลายๆประเทศเข้าไปนะครับ เราตั้งแถวกันโดยที่จริงๆปกติในเวลาท่านมาเนี่ยท่านไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับ เราก็นึกว่าจะเป็นระดับโพลิตบูโรหรือจะเป็นตัวแทนต่างๆในการมา วันนั้นท่านเดินเข้ามาปั๊บผมก็สตันเบอร์เอิญผมโชคดีได้ยืนอยู่แถวหน้า แล้วท่านเดินมาผมว่าวิทย์รู้ดีเวลาท่านเดินเข้ามาเนี่ยปกติเนี่ยคนจีนเขาจะเดินสัมผัสมือแถวหน้าหนึ่งแถว
ครับ
แต่แถวหน้าเนี่ยถ้าวันนั้นผมถ่ายรูปจำไม่ผิดแถวหน้าน่าจะมีประมาณสี่สิบคนเป็นแถวยาวแล้วก็เรียงแถวขึ้นบนเนี่ยคนถ่ายรูปอยู่ประมาณสักหลายร้อยคนก็มีโอกาสสัมผัสมือท่านนะครับแล้วก็สีจูฉีหนิงชิงขู่ละปกติจะใช้คำนี้หนิงชิงขู่ละก็จะบอกว่าท่านเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะท่านมือนิ่มมากแล้วก็สัมผัสมือท่านแล้วก็คนจีนทุกคนตบมือให้ท่านเวลาที่ท่านเดินมา อันนั้นเป็นการสื่อให้เห็นอย่างนึงว่าถึงแม้จะพูดถึงว่าจะการเมืองไม่การเมืองก็ตามเนี่ยแต่ผมว่าท่านเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะครับของความเป็นคนจีนทั้งหมดวันนี้เองเนี่ยประเทศจีนจากในวันที่จีนเคยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาจีนประเทศที่ยากจนข้นแค้นต้องขอญาติพี่น้องในต่างประเทศเนี่ยช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินต่างๆมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยจนพังงาดขึ้นมาเนี่ย ก็ส่วนสำคัญก็อยู่ที่ท่านสีจิ้นผิง
จากคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคน ได้เข้าพบผู้นำสูงสุดของจีนหลายครั้ง สะท้อนถึงความเป็นบุคคลไม่ธรรมดาของคุณอรัญเอี่ยมสุรี กรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึง ในบทบาทของประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน ทุ่มเททำงานหนักในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อเชื่อมต่อความเข้าใจของสองชาติให้แน่นแฟ้นกว่าที่เคยมีมา
ครั้งที่สามบังเอิญว่าสองปีที่แล้วท่านมาประชุมเอเปกที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ผมก็อยู่ในสิบกว่าคนนะครับที่ทางสถานทูตจีนนะครับเชิญไปต้อนรับท่านนะครับก็ยืนเรียงแถวต้อนรับท่านมาท่านยืนมาแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็แล้วก็ยิ้มพยักหน้าให้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับและที่เป็นตัวแทนของคนไทยคนเชื้อสายจีนประเทศไทยไปเวลคัมท่านนะครับมาประเทศไทยในครั้งนั้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้นำโลกที่เราเห็นกันตามหน้าสื่ออยู่บ่อยๆ ในการปาฐกถาในการเก็บอารมณ์ การแสดงถึงพลังที่กล้าหาญบางทีต้องมีการตอบโต้ในทางการทูต แต่ว่าอยู่ในทรงที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นต้นแบบให้ผู้นำหลายๆคนได้
ผมว่าการจะเป็นผู้นำคนจีนเนี่ยมันไม่ได้มาจาก อยู่ดีๆเป็นการเลือกตั้งจะเลือกใครขึ้นมาก็ได้หรือจะเป็นการที่เราหาเสียงจนกระทั่งได้เป็นผู้นำแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำการเป็นผู้นำที่ประเทศจีนเนี่ยมันจะต้องเป็นการที่คุณแสดงศักยภาพตั้งแต่สมัยยังอายุน้อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีคนคอยพิจารณาคุณเองเหมาะสมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำไหม
ครับ
นะครับซึ่งการจะก้าวเข้าไปถึงจุดตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้ง่ายผมเชื่อว่าเวลาที่มีการดีเบตกันนะครับแล้วก็มีการที่ไปเปรียบเทียบกับผู้นำในประเทศต่างๆเนี่ยผมว่าท่านไม่ได้น้อยหน้าใครขณะเดียวกันท่านมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับการจะเป็นผู้นำจีนเนี่ยมีเรื่องของการใช้วาจาต่างๆซึ่งบางครั้งบ่อยครั้งหลายๆครั้งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของปรัชญาจีนโบราณตำราพิชัยสงครามในการพูดจาต่างๆเนี่ยทำยังไงทำไมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท่านดู smart จังเลยจริงๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่ท่านเรียนรู้มาท่านถูกบ่มมาให้เป็นลักษณะแบบนี้ความเป็นผู้นำของท่านเนี่ยก็เลยมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นเขาท่านที่เคยมาเรียนหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนนะแล้วก็มีโอกาสได้ฟังท่านอาจารย์วิบูลย์ตั้งกิติภาภรณ์เนี่ยซึ่งท่านเป็นกูรูเรื่องจีนเนี่ยผมว่าท่านเป็นคนหนึ่งในประเทศไทยซึ่งผมไม่รู้ว่าเมืองไทยมีคนที่สองหรือเปล่าเนี่ยที่สามารถบรรยายเรื่องของตำราพิชัยสงครามของซุนวูบางครั้งเนี่ยท่านบรรยายให้ฟังด้วยว่าเวลาที่ประเทศจีนต้องบริหารจัดการเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแล้วใช้ตำราพิชัยสงครามฉบับไหนฉบับไหนในครั้งไหนท่านสีจิ้นผิงใช้ตำราพิชัยสงครามบทไหนในตอนไหนซึ่งฟังเสร็จปั๊บเนี่ยผมจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันสามารถ apply ใช้ในชีวิตประจำวันได้คนในวงการธุรกิจหรือในการบริหารจัดการหน่วยงานราชการคุณก็สามารถเอาไปใช้บริหารจัดการงานของตัวเองได้มันเป็นประโยชน์มากๆครับแล้วก็ผมเองเนี่ยจำได้ว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่มาฟังในหลักสูตรวทจเนี่ยฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอาสิ่งที่ฟังจากหลักสูตรโดยเฉพาะหลายคนบอกพี่รันรู้ไหมผมเอา PowerPoint อาจารย์วิบูลย์เนี่ยย่อยสลายจากสี่สิบหน้าเนี่ยไปเหลือยี่สิบกว่าหน้าแล้วไปบรรยายให้ลูกน้องที่ออฟฟิศฟังว่าเฮ้ยเวลาอยู่ take care customer เนี่ยเวลาคุณเจอลูกค้าปั๊บเนี่ยวิธีคิดอยู่ต้องทำยังไงต้องบริหารจัดการยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
นี่ก็คงเป็นประโยชน์ว่าถ้าเกิดเรามาร่วมเรียนหลักสูตรนี้ คือเข้าใจตั้งแต่ระดับผู้นำจีนเขาคิดอ่านยังไง
ครับ
จนถึงระดับปฏิบัติการเอาไปใช้งานจริง
ใช่ครับครับมันจะเป็นความบังเอิญหรือจะเป็นความตั้งใจก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยพอเดินมาถึงเส้นทางนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมาตลอดเวลาช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยในการเผยแพร่ความเป็นวัฒนธรรมจีนให้คนไทยนะครับที่สนใจเรื่องจีนเนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็นประโยชน์นะครับในภาพรวมแล้วถ้าสังเกตได้เวลาเราไปที่จีนทั้งจีนเนี่ยก็ให้ความสำคัญเราเยอะมากนะครับแล้วก็สนับสนุนในโครงการที่เราทำอยู่ปัจจุบันอย่างสูงเป็นการแสดงให้เห็นว่าทางจีนเขาให้ความสำคัญคณะเราสูงมาก
คือมาเรียนเนี่ยได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสัมพันธ์ไทยจีนที่แนบแน่นขึ้น
แล้วจริงๆ นอกจากนั้นเองผมว่าหลายๆคนที่มาเนี่ยมันจะได้เรื่องของการสานต่อธุรกิจด้วย คนที่ต้องการจะเจาะเข้าไปในตลาดประเทศจีน แล้วติดขัดปัญหาโน่นนี่นั่นเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนที่ให้คำแนะนำต่างๆ ซึ่งก็ช่วยให้วิธีการต้องทำอย่างไร อะไรที่ do and don't ควรทำอะไรอะไรที่ไม่ควรทำนะครับ